แค่เพิ่มสิ่งนี้กางเกงหลวมลง ความลับไม่ใช่การอดอาหารหรือการออกกำลังกายหนักๆ แต่คือสิ่งที่ช่วยเร่งเผาผลาญ เพื่อนๆเคยพยายามลดน้ำหนักแล้วก็ล้มเหลวมากี่ครั้งแล้วคะ ทุกครั้งที่เราอดอาหารเหมือนจะลดลง แต่น้ำหนักก็กลับมาเพิ่ม หรือว่าหนักมากกว่าเดิม ลูกค้าปุ๊กหลายคนเลยนะคะ บอกว่าเคยพยายามลดน้ำหนักด้วยการอดอาหาร น้ำหนักลดลง 5 กิโล แต่ไม่กี่เดือนค่ะ น้ำหนักก็กลับขึ้นมา 7 กิโลทำแบบนี้มาอยู่ 2 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เคยผอมถาวรเลยสักที เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไม เพราะว่าร่างกายของเราค่ะกำลังขาดโปรตีนที่จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญ การอดอาหารค่ะทำให้เสียกล้ามเนื้อ เมตาบอลิซึมก็ช้าลง แล้วก็ยิ่งสะสมเป็นไขมัน ความจริงที่พวกเราไม่เคยรู้เลยว่าการลดน้ำหนักที่ได้ผลจริงๆ ไม่ใช่แค่การลดแคลอรี่นะคะ แต่ร่างกายของเราจะต้องเร่งการเผาผลาญด้วยโปรตีนที่มาในรูปแบบของกรดอะมิโน และโปรตีนจากธรรมชาตินี่แหละค่ะ จะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้เร็วขึ้น 15-30% ลดความอยากของหวานแล้วก็แป้งด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อในขณะที่เราลดน้ำหนัก เพื่อนๆอยากเปลี่ยนจากคำว่าพยายามลดน้ำหนักแล้วล้มเหลว เป็นผอมลงอย่างยั่งยืนภายใน 30 วันไหมคะ ปุ๊กเองค่ะ เคยทดลองทานโปรตีนโบต้าพีวันละ 2 แคปซูล เริ่มต้นจากตัวเองเห็นผลลัพธ์ชัดเจนค่ะ ตั้งแต่ 1 สัปดาห์แรก เริ่มใส่เสื้อผ้าได้สบายตัวมากขึ้น หลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ เริ่มเอาสายวัดมาวัดเอวค่ะ เริ่มหายไปเป็นเซนติเมตรค่ะทุกคน และหลังจากหมดซองแรก ปุ๊กเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทันที ปุ๊กทานโปรตีนโบต้าพีมาครบ 7 ปีแล้วค่ะ พร้อมทั้งยังดูแลลูกค้ามากกว่า 1,000 คน ที่ทำตามสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ปุ๊กแนะนำให้นะคะ ต่างกลับมาบอกว่าเห็นผลลัพธ์ตามที่ปุ๊กแนะนำเลยค่ะ วันนี้ใครที่สนใจอยากให้ผลิตภัณฑ์โปรตีนโบต้าพีเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันแล้วล่ะก็สามารถทักหรือว่าคลิกลิงก์ปุ๊กที่ bio ได้เลยนะ